เขาบอกว่าศัตรูซ่อนอยู่ในหลุมบังเกอร์เนี่ย
Блядь, як я його не заїбашив! Сука! Там, блядь! Пізда, як я його не заїбашив! 2 метри! Венгер!
มีเพื่อนๆคนหนึ่งครับผมเขาส่งคลิป1ปีที่แล้วนะเขาส่งมาให้ผมในแฟนเพจนะเขาบอกว่า มีทหารผู้หญิงของยูเครนเนี่ยอยู่ในสนามเพาะด้วยผมไม่รู้ว่าพี่ทำไปแล้วหรือยังซึ่งจริงๆแล้ว ในช่องกองพลจู่โจมที่3เนี่ยผมยอมรับสารภาพเลยนะว่าผมไม่ได้ทำหมดทุกคลิปนะผมทำไม่ไหวนะผมเพราะว่า มีเยอะมากนะแต่ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆอยากดูคลิปไหนหรือว่าระบุเนี่ยนะก็สามารถส่งเป็นลิงก์คลิปนั้นมาให้ผมในแฟนเพจได้เลยนะผมนะซึ่งวันนี้คลิปที่เพื่อนๆส่งมานะผมมีชื่อว่าทหารจากกองพันทหารราบที่3ครับผมขับไล่ศัตรูออกจากแนวป้องกันในภูมิภาคคาคีฟครับผม
Тут за сутки проживаєш те, що і за місяці не проживеш.
ผมไม่รู้นะว่าผมเคยทำไปแล้วหรือยังนะเดี๋ยวขอดูไปสักพักนึงก่อนนะผม
Дайте інтерв'ю, як вам вот этот?
จำไม่ได้แล้วอะ
Почистил автомат и
แต่ถามว่าเคยดูไหมผมต้องบอกเลยว่าน่าจะเป็นคลิปปฏิบัติต่อที่ช่องสปาร์ต้าเอามาทำเป็นคลิปแบบว่าเล่าเรื่องยาวเป็นแบบว่า story อย่างนั้นนะน่าจะเคยดูมาจากช่องนั้นนะ
слышим крики полумертвых пидоров.
นี่คือการทำงานของกองพลจู่โจมที่1แล้วก็ควบคู่กับกองพลจู่โจมที่3ครับผม
Царапался уже весь, только покрасил.
ที่เขาบอกว่าทหารผู้หญิงน่าจะเป็นแพทย์หรือเปล่า
Бог з нами.
เป็นแพทย์เป็นไอเนี่ยนะพยาบาลนะ
Група виходить.
ช่วยชีวิตของทหารเนี่ยนะ โอ้นี่ภาพแม่งชัดมาก ภาพระดับ Full HD เป็นคลิปเมื่อประมาณ1ปีที่แล้วนะครับผม
Быстрее, быстрее забегай.
โอ้โห บรรยากาศแบบนี้คือมันเข้าถึงอารมณ์เลยนะ นี่คือสนามเพาะครับผม
Гранату туда ебашь. Цинкуй.
มุมนี้เราเคยเห็นไปแล้วนะโยนระเบิดเข้าไป
Шукай сюди, сука.
Ти закидуєш гранату? Граната!
Сдавайся, долбоёб!
มีการ เจรจายอมแพ้ครับ
Сюда, один!
เอ๊ะเหมือนผมเคยทำไปแล้วหรือเปล่าครับคลิปนี้นะ แต่ผมจำไม่ได้แล้วว่าทำคลิปเยอะเกินนะเยอะจัด แต่ลองดูไปเรื่อยๆนะ แต่ดูเหมือนว่าจะเคยทำแล้วแหละนะ เขาบอกว่าศัตรูซ่อนอยู่ในหลุมบังเกอร์เนี่ย
Блядь, як я його не заїбашив! Сука! Там, блядь! Пізда, як я його не заїбашив! 2 метри!
Зараз.
Венгер!
โหมันอยู่ห่างจากเราแค่2 เมตรนะผม ก็ไม่ไกลนะ โอ้นี่ไงภาพจากมุมสูงเนี่ย
Ти хуяриш во бліндаж, блядь, під низом, сука, во! Через 2 метри від нас. Следующий укоп. Это свои, блядь, до мене, свої, блядь, підам, блядь.
Наші.
У мене нема магазинів вже. Є магазини, давай. Пусті. Повні давай. А, є, на.
<laughs>
Ти мені дай повні, я набрав.
ฉันมีอยู่ 2-3 อัน
Не попав.
แม็กกระสุนด้วยนะ
Десь звідти снайпер хуярить.
อ๋อนี่ไงเราไม่ได้ทำความสะอาดไปทางซ้ายครับผมและก็ไม่ได้ทำความสะอาดไปทางขวาด้วยนะเราไปทางซ้ายกันเถอะ โยนระเบิดเข้าไปตรงนั้นนะ
Туда гранату прокинь, да. Влево. Граната!
ลูกระเบิดคัตเตอร์
Я пустый, перезарядка.
เดินไปข้างหน้า
А, блядь.
Да! Какой? На начале? Нет!
Швидше, братан, не затримуйся так. Я контролирую цей левый проходчик.
คลิปไม่ได้นานมากครับประมาณ 13 นาทีนะ
Сука! Тут тротил, блядь, с цим.
FPV-шка.
มีโดรนอยู่ข้างบนนะ
Дальше, дальше двигайся.
เสียงโดรนแม่งโคตรดังเลยนะ
Давай дальше двигайся, мы в опасной зоне.
เอาจริงๆนะก็ไม่รู้ว่าโดรนเป็นฝั่งของยูเครนหรือว่ารัสเซีย แต่เกิดว่าบินมาใกล้ๆยังไงก็มีความหวาดเสียวอยู่ ไม่ใช่น้อยๆนะ
Прямо там, где калаши. Мы пока закрепили тут.
Сейчас.
อ๋อเขาจะอยู่ตรงนี้นะ
Сейчас. Ми дійшли з скандалом до правого тупика.
เรามาถึงทางตัน แล้วนะ
Тут закріпились, як прийняв. Вінгер, Вінгер, найс, чув снайпера роботу. Тут велика стрілкотня йде.
นี่มันบ้ามากอะเนี่ย
Есть, вот.
Вижу.
Блядь.
Да, нормально. Что-то еще болит на руке?
Нога. Ага.
Где второй турникет?
Вот здесь вот. Вот.
Нет, тут слепотел, где первый? Первый где?
Вот.
Плюс. Что-то еще болит или нет?
Я не знаю, вроде все.
มีทหารได้รับบาดเจ็บ
Да. Я просто лег именно боком, именно рукой и ногой к гранате.
น่าจะโดนระเบิดเมื่อกี้แหละที่เขาฉายมานะ
Кровотечение остановлено.
เลือดหยุดไหลแล้ว
Два турникета
4. 5 даже, один еще в аптечке. Я постараюсь сам доскакать, ну типа с помощью. Сука. А тяжело, блядь, двигаться даже с тампонадой.
Ти рухаєшся зараз з Даяною на Педро. Заходите, забираєте трьохсотих.
Забираємо чи забирає він?
Забирай він, ти залишаєшся там.
Все, взяла воду і цинк.
อ๋อเนี่ยเหรอที่เพื่อนๆเราบอกว่ามีผู้หญิงอยู่ในสนามรบอะ
Все, побежали.
นี่ไงน่าจะเป็นหมอนะเป็นแพทย์นะ
Що, нам можна вже йти?
เราจะไปตอนนี้ได้ไหม
А?
Там сейчас пиздец. Пидоры в окопы зашли.
ไอเวนกำลังล่าถอยนะยิงมันจากด้านหลังนะ
Будемо до підарів забігати.
อ๋อทหารรัสเซียกำลังถอยไปแล้วนะ
Ходи.
Ні.
นี่ไงผู้หญิงอะ
Де? Куди?
เราจะไปทางไหนกันด้านหน้านะ
Сюди? В цю сторону? Плюс.
ทางนี้เหรอ <laughs>
Сука.
เฮ้ย
Там
เสียงลูกกระสุนมันเฉี่ยวไปนิดเดียวเองนะ ฟังจากเสียงแล้วเนี่ย
Сюда? В цю сторону? Плюс.
นี่เขาไม่มีความกลัวอยู่นะ
Сука. Там пиздец.
เออ
Пошли.
เอาโยนน้ำทิ้งทำไมอ่ะ <laughs> เนี่ยตัวเขาเองเนี่ยที่ทหารผู้หญิงวัตเกียนะที่วิ่งอยู่เนี่ย
Це я.
<laughs> เฮ้ยลงหลุมสนามพอแล้ว ว้า
Ми цинк принесли.
Плюс-плюс, ми вже в окопах.
Лови!
Где 300-е?
โยนแม็กให้เพื่อนเลย
Давай.
คนเจ็บอยู่ไหนอ๋ออยู่นี่ไงคนเจ็บ
Що, я зроблю?
Даяна поможе.
Сорян, бо штанішки підуть в пизді.
Да, де вона? О, і одна зверху, бачиш?
Стой, дайте.
นี่มันบ้ามากเลย
Мала хавай.
มันมั่วมาก
Тільки ховайся, блядь.
Давай, малыш, давай. Давай, Гарик, я крию.
Всі цілі.
Да.
Все. Працюємо. Поки немає чим заряджатись, то я піду до 300.
Братуха, не надо сюда дивитися, блядь. Дивись туди, пожалуйста.
Давай боксер їх бліндаж повисовуй.
Повернися, перевірю.
นี่ไงเขารักษาพยาบาลให้เพื่อนร่วมทีมของเขาครับ
Все добре. Легенда, того кровотечі нема, все заєбісь.
คุณไม่มีเลือดไหลออกนะ
По ним стріляють.
Ебать, тут просто зоопарк нахуй літаючий, просто пиздец. Які хочеш FPV.
Що наші відпрацювали?
Да. Плюс-плюс.
Ми цілі, плюс-плюс. Яка обстановка, що відбувається, де підари?